เอามันก็หมายความว่า เอาไม้คู่ลงให้มันก็ดีละตัว เอามาพ่อครูบาอาจารย์ ถ้าบุตรได้ว่า ไม้คู่มันครูบาอาจารย์ ศักดิ์สิทธิ์ อธิษฐานเอาเด้อ ว่า
สัมมาคารโมตมันเต จิวิทังอิทวาหุรังวัสสะเทสุวายังรัตนังปเนตนะสานังเนระนิกาปิโนโคตมะสาสนาปิเตปฏิปัตตังอมตังวิทัยหราชาพุทธาเนปุริโพธมานาอิตัมปิสังเกรัตนังปเนตังเลเตนะเจนะสุวัติโหตุยีนังปุราณมหายโสสรนังกโรโรตาเตกาลนิโกธรรมทัตเตนะโมนะโตปโมสิริสาภยภาเกสัมปิภูตามเหติกาเตปิโตเกอนุรังคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะมังกินาสเมจิตาภาเตปิโตเกอนุรังคันตุอามเหติกาเตปิโตปิสังจาตาโลเตมหาราชาโลกตาตาจะภูมิตาเทระโลกโพธิสันติสุโยเมตังเมตังเอราปเทหิเมชาปยาโพเกหิเมเมตังเมตังนัมหาโคตมะเจหิจาปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจะเมมามังสปาทะโกหิ ติมามังหิติติปาคตาสัพเพปานาสัพเพพุทธาเจวราสัพเพปัตตาเอโอนานาทิสระโภโมสิกาตาเมราภาคตาเมสมาตุสัพพโยธานุกาปินาเวทโพธนามาตุนาหาตกาตตปาตินานามาตุกมุทันตาตมาระเสนาปะโทคามโนสนังเกปิทุนามหังกาวมังคลันจโยจามนาโพสกุณาสสะตปะตะกะโอตตุยันตุนิเมตังอปมังคลันจโยจามนาปะจวินาสเมตุยันตุนิเมตังอปมังคลันจโยจามนาปะสกุณาสสะทเวนะวินาสเมตุโภโกตุโนสานังโพธเตเตนะโสตินานาสันตุปัฏฐสมังลังโอสตังโอตตังภวาสาเพระ โวปัสเมตุเต ทิเมสรณังอัญญังพุทธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังนาติเมสรณสุรตนังสังฆสมังนาปิกาธมาโสติ ชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
ผีเสื้อมานอนเฝ้าธรรมาส
อนุตตรปุริสธรรมาส
ผีเสื้อใหญ่มานอนเฝ้าธรรมาส
สังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามิอุเทสะ กมติมาตตุทารุณังสังฆังวันติโยชนะปัสสมโนทิตวามุนิโทตันเตสุสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวารานิสัจจังวิหายมติสัจจควาตเตโสเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาภิโภชยมัง
อยู่อยู่ตรงนั้นไม่มีแก้วได้
โส อิสหัสสะเพหิยาตินุภาเวนะเกตุมา
อะไรไปผมให้ให้บ่
นุภาเว
เรื่องแล้วก็เรื่องนี้ก่อนนะครับผม
ตัง ธัมมังวิจารณตังอาเภโภเกปัสนานังวิราโคปัสเมสุเขปะปะโมท กราบนมัสการครับ
กราบนิมนต์ท่านอาจารย์ นะครับพระครูศรีสัตธรรมภานี พร้อมทีมงานสี่รูปด้วยความเคารพขอนิมนต์ครับ ในลำดับพิธีการนะครับ ลำดับแรกจะเป็นการจุด เทียนชัย โดยท่านอาจารย์มหาพรวรภาณีแสดงธรรมเก้าประโยค นะครับ คณะกรรมการดำเนินงานงานพิธีมหาพุทธาภิเษก นะครับจะจุดเทียนที่หารับบุญ นะครับโดยท่านรองผู้ว่านะครับท่านรองผู้ว่าจะจุดเทียนที่หารับบุญเก้าดอกนะครับจะประกาศจุดจุดเทียนที่หารับบุญเก้าดอกนะครับ ในส่วนของตัวแทนของทางเทศบาลนครขอนแก่นจะจุดอยู่บริเวณด้านบนนะครับด้านทั้งหมดนะครับเทียนด้านบนทั้งหมด นะครับ เทียนทั้งหมดด้านบนทั้งหมดนะครับจะเป็นเชิญนะครับสักครู่นะครับท่านผู้ว่า เชิญนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ด้านล่างนะครับเทียนน้ำมนต์ของเกจิด้านล่างจะเป็นตัวแทนนะครับจากทางสำนักพุทธ
ต่อไปท่านรองนายกเทศบาลนครขอนแก่น จะให้ท่านช่วยเรื่องบูรณะ
เชิญนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ
ตั้งไหน
รองนายกแล้วก็เป็นประธานหอการค้าจังหวัด ได้บารมีจากท่านจะได้ก้าวหน้าอย่าง
ทุกท่านนะครับ
ขอให้เป็นเจ้าคุณเร็วๆครับ
ประธานโชค ตรงนี้ รองอำเภอผมเป็นเจ้าคณะ ครับ โชคดีอาจารย์ขอบคุณนะที่มาช่วย
ครับ ในลำดับพิธีการต่อไปนี้นะครับ ในขณะนี้ประธานในพิธีกำลังจุดเทียนชัยนะครับ
พุทโธ สัมภโย ตาโร โร สังโฆ นัตถา ภะ
ต่อไปเจริญพรท่านรองผู้ว่า จุดเทียนวิหารคุณหน้า
สา นุภาเว นะ สัพพะ โส คา อุปัตถวา
ในลำดับต่อไปขอเจริญพรท่านรองนายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น ได้จุดเทียนเบิกน้ำมนต์ของเกจิอาจารย์ด้านบน รอบเจดีย์
ขึ้นนวลมาด้วย
ไม่ใช่คุณโตบอก